กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนรักทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็พบกับช่องเซียนเป็ดกันอีกเช่นเคยนะเพื่อนๆวันนี้ก็เซียนเป็ดได้มาโม้กันอีกแล้วนะเพื่อนๆกับหวยลาวเมื่อวานนี้นะ จัดกันไปเลยได้โม้กันอีกเช่นเคยเพื่อนๆบอกไว้เลย ปังอีกแล้วกับตัวเลขที่ได้ให้ไปนะ มาก่อนที่จะไปดูว่า เซียนเป็ดได้ซื้อเลขอะไรไปบ้างก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเซียนเป็ดกันด้วยนะเพื่อนๆมามาดูเลขกันเลยว่าเซียนเป็ดได้ซื้อเลขอะไรไปบ้างนะเมื่อวานนี้ มาหน้าที่หนึ่ง เลขสามตัวนะเซียนเป็ดซื้อ อ่าหกแปดสี่ แล้วก็หนึ่งหกแปดนะเพื่อนๆ แล้วก็หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่หกนะเพื่อนๆ ก็น่าเสียดายเมื่อวานไม่คิดว่าศูนย์จะมาอีกนะเพื่อนๆ เมื่อวานเซียนเป็ดให้ตัดศูนย์ไปเลยแต่สุดท้ายแม่งศูนย์ดันมาจริงๆเพื่อนๆ โอ้ศูนย์มาสามงวดติดๆเลยนะเพื่อนๆ ไม่คิดจริงๆ ก็ทำให้เลขสามตัวที่ซื้อไปเนี่ยก็โอ้ โดนกินเรียบนะเพื่อนๆ ก็มาดูกันแต่เลขสองตัว ขออุบไว้ก่อน แค่บอกสั้นๆว่าเลขสองตัวเฮงจะเพื่อนๆมาดูหน้าต่อไปเลยเซียนเป็ดซื้ออะไรกันบ้าง นี่เลขสองตัวเมื่อวานซื้อหนึ่งสี่นะเพื่อนๆแล้วก็หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งแปดนะเพื่อนๆนี่แล้วก็ขอบอกนิดนึงว่าเมื่อวานเซียนเป็ดกดซื้อพลาดไปเพื่อนๆก็คือกดซื้อเลขสองตัวซ้ำไปสองครั้งนะเพื่อนๆทำให้ยอดซื้อของเซียนเป็ดเมื่อวานทะลุไปที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะเพื่อนๆเพราะว่าซื้อ เลขสองตัวซ้ำไปนั่นเองนะ ทำให้มียอดซื้อยอดลงทุนไปที่ สามพัน กว่าบาทแต่เดี๋ยวเรามาดูยอดได้คืนกันว่าเราจะได้เท่าไหร่กันอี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 อ่าแล้วก็หน้าที่สามนะที่ซื้อไปก็นี่ไง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปดนั่นแหละเพื่อนๆก็เซียนเป็ดบอกแล้วว่าต้องซื้อทั้งบนทั้งล่างนะเพื่อนๆแล้วก็ซื้อกลับกันด้วย ก็มาดูกันเลย ว่าเราได้อะไรกันบ้างแล้วก็ไปดูที่โพยนะเพื่อนๆนี่โพยที่เซียนเป็ดซื้อไปนะเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นนะเลขสามตัวโดนกินเรียบนะเพื่อนๆเพราะเราตัดเลขศูนย์ออกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วจริงๆ แล้วก็นี่ลำดับที่สิบนะโพยลำดับที่สิบซื้อแปดหนึ่งล่างนะเพื่อนๆหนึ่งร้อยบาทนะเดิมพันได้กลับมาอยู่ที่ เก้าพัน ขอโทษ แปดพันเก้าร้อย บาทเลยนะเพื่อนๆเออ แล้วก็มาดูหน้าถัดไปนะเพื่อนๆอย่างที่บอกว่าเซียนเป็ดกดซื้อเลขสองตัวซ้ำไปสองรอบเพื่อนๆเมื่อวานโอ้โหแต่ก็ได้กลับมาอีกนะเพื่อนๆลำดับที่ยี่สิบสองเพื่อนๆแปดหนึ่งล่างเหมือนเดิมนะ ก็ได้บวกอีกมา แปดพันเก้าร้อย อีกนะเพื่อนๆวู้ ก็รวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แล้ว แปดพันเก้าร้อย บวก แปดพันเก้าร้ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สี่ร้อยห้าสิบไหมเพื่อนๆช่วยบวกกันหน่อยสุดยอด หมื่นกว่าเลยนะเพื่อนๆแล้วก็ หน้าที่สามนะตรงนี้ก็เสียหมดนะในหน้านี้ ก็รวมๆแล้วนะเซียนเป็ดเล่นไป โอ้โห ลงทุนไปประมาณ สามพัน กว่าบาทก็ได้กลับมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะเพื่อนๆ ก็หักลบแล้วนะครับก็งวดนี้เซียนเป็ดก็บวกไปที่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทอีกแล้วนะเพื่อนๆวู้วู้สุดยอดจริงๆ สุดยอด ในความโชคร้ายที่กดซื้อซ้ำ มันก็แฝงมาด้วย ผลกำไรแบบนี้แหละเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดจริงๆ และสำหรับใครที่ตามดวงเฮงกันเมื่อวานก็มาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันได้นะเพื่อนๆใครตามเซียนเป็ดกันบ้างเมื่อวาน แล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าเซียนเป็ดเล่นอยู่ที่เว็บไหนก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะเพื่อนๆเข้าไปสมัครเล่นกันได้เลยนะจ๊ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วมาโม้แค่นี้แหละเอออยากให้รู้ว่าบวกกันอีกแล้ว สามสี่ งวดติดๆแล้วนะเพื่อนๆบวกกันแบบนี้ ก็ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแนวทางมาอีกแน่นอนเพื่อนๆวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีจ้า